อยากมารีวิว การเดินป่าวันแรก สั้นๆให้ฟังนะครับ ก็ เดิน ป่า ห้าจุดสี่ โลเนาะ แบบ คือมันระยะทางมันดูแบบ ไม่ไกลมากใช่ไหมแต่เป็นแบบมันดันยอดดันเนินอะ จากอ่าระดับความสูงประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะครับมาสู่ความสูง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ทีนี้ กระเป๋าอะหนักมากคิดว่าเราคิดว่าเตรียมตัวมาดีนะแต่รู้ว่า เราอะเอาของมาเยอะมาก มันหนักอะโดยเฉพาะแบบ พวกกล้องอย่างเงี้ยแบบโดยเฉพาะโดรนอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็เลยแบบหนักมากอะไรเงี้ย หนักกว่าที่คิดเอาไว้ เรื่องของตัวกระเป๋าเองด้วยกระเป๋าก็หนักพอสมควร กระเป๋ามันก็สองโลแล้วแต่ แต่ถ้าให้รีวิวตัวกระเป๋าใบใหม่ Atmos Osprey Atmos เออมัน มันกระจายน้ำหนักดีจริง คือ มันก็หนักหลังนะแต่ว่า ไม่ได้รู้สึก เขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้รู้สึกปวดไหล่เลยอะปกติอะ ปกติแล้วเดินป่าครั้งอื่นที่ต้องแบกกระเป๋าเองอะไรเงี้ย ไอ้ข้างที่ผมต้องสะพายกล้องอะไรเงี้ย มันจะกดมาตรงไหล่แล้วเป็นแบบรอยช้ำแดงอะไรเงี้ย แต่เนี้ยไม่ได้ปวดเลยแล้วแต่ว่ามันกระจายน้ำหนัก ส่วนใหญ่ไปลงที่ขาแทน ซึ่งก็แบบ เออ ขาตึงขาอะไรเลย เดี๋ยวก็ว่าจะต้องกินยานะกินยาคลายกล้ามเนื้อหน่อย พรุ่งนี้ ทริปพรุ่งนี้นี่ น่ากังวลอยู่เพราะว่าสตาฟบอกว่า เราจะไปตั้งแคมป์ที่เลโจะกันก็คือต้องเดินประมาณสิบโล อาจจะไม่ดันเนินมากแต่เดินสิบโล ปกติต้องไปตั้งแคมป์ที่เลอเปอเฮอนะ ก็เลยแบบ เอ้ยไม่แน่ใจนะว่าจะไหวหรือเปล่าเดี๋ยวก็มาดูกันนะ วันแรกผ่านไปนะมาตั้งแคมป์อยู่ที่ปุยหลวง ผ่านมาสองยอดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะชมทะเลหมอกแล้วก็ไปบินโดรนกันบ๊ายบาย
เป็นความรู้สึกแปลกใหม่เหมือนกันที่จะต้องเดินขึ้นมาชมพระอาทิตย์ขึ้น คนเดียว คนเดียวในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าที่ปุยหลวงเนี่ยมีแค่ผมคนเดียวเท่านั้นนะ เพราะคนอื่นก็ล้วนแต่เป็นคนแปลกหน้า แม้กระทั่งเพื่อนร่วมทริปแม้จะพูดคุยกันมากพอสมควรแล้ว
Stop recording.
แต่ก็ยังไม่ได้รู้สึกสนิทสนมกันมากสักเท่าไหร่
ยอดแม่
แต่ปกติแล้วถ้าผมไม่มากับเดอะแก๊งเดินป่าของผมเองเนี่ย
น่าสนใจ
ผมก็มักจะมีพี่ชายเดินขึ้นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นในทุกป่าที่เดินทางไป
นะครับ เขียนว่า ทหารเสือ รุ่นสิบห้า ไม่เคยเห็น อ่านู้น พระอาทิตย์ใกล้มาแล้ว
ผมเพิ่งรู้หลังจากกลับมาจากการเดินทางครั้งนี้ว่า ดอยปุยหลวงเนี่ยเป็นดอยที่สูงที่สุดในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่ความสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ซึ่งจุดชมวิวนี้เองเราสามารถชมได้ทั้งพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตก เป็นวิวพาโนรามา สามร้อยหกสิบ องศาที่เราจะสามารถเห็นวิวตระการตา เห็นทะเลหมอกล้อมรอบตัวเรา ไม่บ่อยนักที่ผมจะถ่างตาตื่นมาตั้งแต่ก่อนพระอาทิตย์ขึ้น เดินท่ามกลางความมืดเพื่อขึ้นไปยังจุดชมวิว และได้มองแสงสีส้มที่ค่อยๆขึ้นมาจากขอบฟ้าอย่างช้าๆ ให้ตายสิ พระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะดูที่ไหนเมื่อไหร่ก็ยังสวยงามเสมอ
ตรงนี้นะครับ ความสูง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ข้างหลังดูพระอาทิตย์ โอ้โทษครับ <laughs> โทษครับ ตรงนี้ ทะเลหมอกไม่ได้เยอะเท่าไหร่ หนาวชิบหาย รอพระอาทิตย์นะครับพระอาทิตย์ใกล้ขึ้นแล้ว พระอาทิตย์ใกล้ขึ้นแล้ว
ตอนแรกผมคิดว่ามาดูพระอาทิตย์คนเดียวอาจจะเหงา แต่ไม่เลย เมื่อเราลองมองไปรอบๆ ก็พบว่าในสถานที่แห่งนี้มันเต็มไปด้วยคนแปลกหน้า ที่เราอาจจะไม่รู้จักกัน แต่เรามาที่นี่ด้วยจุดมุ่งหมายเดียวกัน ไม่รู้ว่าจะมีใครคิดแบบผมไหม แต่ผมก็รู้สึกนิดนึงว่า พวกเราเนี่ยก็ล้วนเป็นเพื่อนกัน ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแหละ
ทุกคนพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เห็นปะไม่น่าเห็น พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับ ทะเลหมอกไม่ได้เยอะมาก แต่ฝั่งตรงข้ามของพระอาทิตย์ขึ้นสวยมาก อยากให้ทุกคนได้มาเห็น มีหมุด นี่เราจะลงแล้วนะครับ ด้านหลัง หมอกไหลนะ โอ้หมอกไหลสวยมาก เชี่ยมันดูชันจังวะ โคตรชัน เห็นอะไรเนี่ย ฝั่งนี้น่าจะสวยนะครับหมอกมา เดี๋ยวเราจะกลับไปที่แคมป์ละยังไม่ได้บินโดรนเลยอะเอาโดรนสแบกมา เอาหาทางกลับแคมป์ไม่เจอ เอาทำไมไปอยู่ตรงนี้อ่ะ อันนี้คือตรงโอ้อันนี้คือที่ไหนเนี่ย
อันนี้ อันนี้เต็นท์ของลูกหาบ
อ๋อ
เดินไปทางนี้ครับ
อ๋อขอบคุณครับ หลงทาง งงแคมป์อยู่ไหนวะ ไม่ อันนี้ไม่ใช่แคมป์เรา
โลกเหี้ยอะไรวะ โลกเหี้ยอะไรวะ
พี่คงเอาฐานนี้ไปรวบรวมที่ดินให้หน่อยค่ะแล้วเอาไปให้เดี๋ยวจะใส่กะเพรา
แคมป์เราอยู่ไหนเนี่ย
การเดินทางวันที่สองเริ่มต้นขึ้นในช่วงสายๆของวัน เราเริ่มออกเดินทางจากแคมป์ประมาณ เก้าถึงสิบ โมง วันนี้เราจะเดินเป็นระยะทางประมาณ หกจุดสาม กิโลเมตร ไปยังดอยสะเงาะหรือเลอเปอเฮอในภาษากะเหรี่ยง ซึ่งจะเป็นการเดินเลาะไปตามสันเขาเรื่อยๆจนถึงปลายทาง นี่เป็นวันที่เราจะเดินง่ายๆ ไม่มีทางชันที่จะต้องดันเนินมากนัก
สวัสดีครับ เริ่มออกเดินวันที่สองนะ ตอนนี้เวลา เก้าโมงยี่สิบ นะครับ บนความสูง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เมตรนะ ก็เราจะเดินทางจากแคมป์ปุยหลวงนะครับ ไปตั้งแคมป์ที่เลอเปอเฮอนะ มีการเปลี่ยนแผนนิดหน่อยตอนแรกบอกว่าเราจะไปตั้งแคมป์ที่เดียวที่เลโจ แปลว่าเราไปตั้งแคมป์ที่เลอเปอเฮอแทนก็ ก็ดีแล้ว จะได้ไม่ไกลมาก ไม่ต้องเดินมาก ประมาณห้าโล เราน่าจะถึงที่เลอเปอเฮอก่อนช่วง สี่โมงมั้ง น่าจะประมาณนั้นนะ น่าจะไปถึงนะครับ แล้วก็ตั้งแคมป์กันกินข้าว วันนี้จะมีเวลาเยอะหน่อยนะ ซึ่งอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ไปชมวิวที่เลโจะ คิดว่าวันนี้ไม่น่าจะ
ไหนขวดเกลือแร่อยู่ไหน
หนักมากนะครับ
เออต้องจิบนะต้องจิบนะ อย่านะ เดินทุกรอบนี้ต้องตลอดเลย
อ๋อ
ตรงนั้นชันไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบชันมาก ปลอดภัยไว้ก่อนค่อยลงมา
ไอ้เหี้ย ไม้ ไม้ เรามาถูกทางใช่ไหมเนี่ย ดูดิ อะไรครับเนี่ย ทางชัด โอ้โห ใช่เหรอ ใช่ใช่ไหม
โปโอเค
ใช่เหรอ
ไม่รู้ เดินตามจีมา
ใช่เหรอ ใช่แหละ <laughs> แล้วคือมีแค่เราสองสามคนใช่ไหม
ใช่
ใช่ มันก็มีทางของมันอยู่นะ
หรือเขาเดินข้างใน
เออว่ะ ไม่รู้ว่าแต่ทาง ทางมันมาอย่างเงี้ย โอ้ชิตโอ้โห
ผมว่าผมน่าจะคิดผิดไปหน่อย ผมไม่ควรดูถูกดอยที่สูงที่สุดในแม่ฮ่องสอน
โหเราลงมาจากตรงนู้น ดูเลย
แม้ว่าเราจะเดินเลาะตามสันเขาก็จริง แต่มันเป็นสันเขาที่ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงตลอดทาง
ดูอย่างชันจ้า
นอกจากนั้นทางมันก็ไม่ได้ราบเรียบอย่างที่คิด
เต้นจับยาขานี่ก็ห้าวมากเลยนะ
อื้อหือ
มันบาดปื้ดเลยนะ ไม่เราดู ไม่ใช่เนี้ยเป็นแผล
โอ้ยเชี่ยพึ่งต่อย ดูดิ
นี่จะเป็นเจ้าดู
พึ่งไปไหนแล้ววะ
ตกไปแล้ว
โอ้ยเชี่ย
ไปตีมันเหรอ
ไม่รู้แบบมันเกาะมันเหมือนเกาะหลังอยู่แล้วก็เลยแบบ
นี่นี่นี่
จับปุ๊บปักอ้อ
เราจะใส่แบบไหน
เห็นไหม อ๋อเมียโมโอ้ยขอบคุณมากครับ
เนี่ย
เอาได้แล้วเหรอครับผม
เนี่ยตรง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 นี้ครับ
นี่เนาะ อ๋อ
มีแต่รอยเล็บอ่ะ มี
โอ้
ไม่เห็นมะไม่เห็นเหล็กในมันอ่ะ
เหล็กในเหรอ มันออกแล้วมั้ง
ไม่มีอ่ะ
ถอดเสื้อไปเลย
หาไม่เจอ
ถอดเสื้อไปเลย
แดงไหมแดงเหรอ
แดง
แดงปะ
แดง
แดง
เหล็กในมันน่าจะออกแล้ว
อ๋อนี่มีคนแพ้แมลงอยู่ด้วย อ๋อ โอ้ย โอ้
เนี่ยพร้อมแล้ว
ข่าว ร้าย <laughs> เขาที่สามเอ้ยเขาที่สี่คือเลอปอเพอใช่ไหม เมื่อกี้ เพื่อนบอกว่า เราต้องเดินเจ็ดโล เพราะแคมป์ของเราจะ อยู่เลยเลอปอเพอไปอีกนิดนึง โอ้โห เหนื่อยเลย ก็คือตอนนี้เดินมาได้สี่โลครึ่งละอีก สองจุดห้า โล เจ็ดแหมม เหนื่อยเว้ย
นี่ให้พี่หนึ่งโชว์ฝีมือ
อ๋อ
แม่งพี่บอยไม่ได้เตรียมเตาแก๊สให้
โนเอ้ยไม่เห็นของตู่
ยังแค้นอยู่เนี่ย
ตู่ไม่ได้อีลิทตู่น่าจะไลฟ์ป่าวะไลฟ์ดิ โอ้ยมีผลด้วย
ไปไงครับ
เออขึ้นไม่รอด
ไอ้เหี้ย โอ้
เราไปทางนั้นไง
อ้าว
เดี๋ยวที่
อ้าว
พี่เอก ช็อต feel มาก
อะไรวะ
พี่เขาออกทางซ้าย
อะไรวะ ใครนำมาเนี่ย
พี่เอก
โอ้ย โอ้ทางมันจะแคบอะไรขนาดนี้ อ๋อ
เมื่อกี้มีทางแยกนะครับ เพราะมันต้องเดินลงกับเดินตรง ถ้าเดินตรงมามันจะเป็นวิวถ่ายรูป
พี่หลงมาทางนี้แล้ว
กับเขาตรงนี้สวยมาก แล้วก็มี ดอกไม้ สวยมาก เดี๋ยวมาถ่ายรูปกัน อันนี้นะไอ้ที่เราถ่ายรูปกันเมื่อกี้นะ ตรงนู้นคือ เลอปอเฮอ ในภาษากะเหรี่ยงแปลว่า ไม่รู้
ถามถามพี่
กลับทางเดิม
เลอปอเฮอแปลว่าอะไรครับ ฮะ หม้อนึ่ง ฮะ หม้อนึ่ง
ใช่
ทำทำไมต้องเป็นหม้อนึ่งอ่ะ
ไหนอะพี่มันเป็นหม้อนึ่งยังไง
คือไปอยู่บนนู้นแล้วสุกเหรอ
ก้อนหินใช่ไหม แล้วก็มีเหมือนฝาปิดอย่างเงี้ยเหมือนหม้อนึ่ง
ฮะ
ตรงตรงนี้เห็นไหม
ก้อนหินลูกนั้น
ก้อนหิน
ลูกนั้น
แล้วก็ฝาปิด
ลูกที่สูงที่สุดใช่ไหมครับ
ไม่เล็ก
ลูกเล็กๆอ๋อ
คือไงนะ
ฮะ จินตนาการ
มหนึ่ง
หม้อนึ่ง
อันเล็ก
อันนี้ลูกใหญ่ไหมอันนี้ลูกใหญ่ อันนี้ลูกใหญ่ไหมฝาปิดข้างบนไหม
ลึกที่ไหน
ว่าลูกหาบอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยรถอยู่ตรงนั้น
งง
พี่หนึ่งถึงแคมป์แล้วใช่ไหมครับ ลูกทิพย์อยู่กับพี่หนึ่งกี่คนอ่ะ
เชี่ย ลึกจัด
โอ้ เยอะนะ
โอ้ เชี่ย นี่ขึ้นลงไปตีนเขาเลยปะ
ตามติดชีวิตเซเลบ
จริงเหรอ อ๋อเหรอ ใช่ เอาแคมป์อยู่นี่แล้วเหรอครับ
ผมเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
เอ้า
เต็นท์สีเทาอ่ะ
ถึงแล้วเฉย เราลงมาความสูงที่หนึ่งพันสามร้อยเก้า ถึงแล้ว ถึงแล้วเฉยเลย อ๋อถึงแล้วเหรอ
เลือกที่เลยครับผม เนี่ยกลุ่มเราได้หมดเลย
อ๋อ
เว้นในกลางทางเดินหน่อยเดียว
ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม
ในที่สุดเราก็มาถึงแคมป์ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่นั่งพักจากการเดินทางที่คิดว่าง่ายแต่มันกลับเหนื่อยกว่าที่คิด แต่การเดินทางของวันนี้ยังไม่ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้เรายังมีภารกิจสำคัญที่จะต้องไปดูพระอาทิตย์ตกดินและไปดูดอยสะเงาะหรือเลอเปอเฮอในระยะที่ใกล้กว่าจุดชมวิวที่เราเดินผ่านมา เขาว่ากันว่าเขาลูกนี้มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นไม่เหมือนเขาลูกไหนในแม่ฮ่องสอน
แล้วนะครับ โอ้ โอ้โหผม โอ้ยเฮีย แป๊บนึงขี้เกียจใช้ โอ้โห กลางทาบกลางเต็นท์กลางนะครับ ฮะ
นึกว่าบัตรอะไรเล่นช่วยไงแค่ตะกอนเลยแค่ตะกอนบอลเราเล่นช่วยบัตรอะไร
เหลือง ลูกตะโกนว่าวิวสาร อันนี้ฮะกางเต็นท์ไว้ตรงนี้นี่เต็นท์เหลืองตรงนี้ ตรงนี้นะไม่แน่ใจว่าลูกหาบก่อไฟตรงนี้จะควันจะเข้ามาไหม เริ่ม เริ่มปวดขี้อ่ะ คืออะไรมันอยู่กองกะ เจอที่ไหนอ่ะ
หาฟืนอยู่
ยอด มาทีละคนสองคนนะครับ เดี๋ยวกำหนดการยังไงต่อเราอะเราต้องไปเลอเปอเฮอไปดูพระอาทิตย์ตกดินเหรอ ขึ้น ถ้าเราไม่ไปวันนี้ก็ไม่ได้ไปแล้วดิ แล้วควรไป โอ้ไต่สูงว่ะ ไต่น่าจะสูง พามาดูเมนูวันนี้
เดี๋ยวเสียสมาลอสมาลอ
อันนี้ไก่ อันนี้คือไก่อะไรครับ
อันนี้ไก่ซีพี
ไก่ซีพีเหรอ
ไก่ย่างไก่ย่าง
เขาขุนกวาง
ใช่เหรอ ไก่ย่างเขาขุนกวางจริงเหรอ
เนี่ยดูจากถุงดูจากถุงเนี่ย
อ๋อ
ไก่ซีไก่ซีพีแล้วก็จะทำไก่ย่างไง
ไก่ย่าง
นึกว่าเป็นไก่บ้าน โฆษณาไก่ ไก่
โฆษณาไก่จอ
ใครอยาก
ไก่จอ
โฆษณา
ไก่ที่เหลือปอเฮอมากันได้นะครับ
รสชาติมันต่างจากไก่ปกติไงฮะ
เอ่อรสชาติคืออันดับหนึ่งของโลกเลยครับ
อันดับหนึ่งของโลก
หาไม่เจอครับแบบนี้
นี่คือนักปิ้งไก่ในตำนาน เหมือนอังกอร์ เคยดูไหมพี่เคยดู
จะ
ใครอยากมาก็มาที่เลอปอเฮอนะครับยี่สิบ
อันนี้คือหมดแล้วปะหมดทั้งหมดเลยปะ
หมดแล้วครับ พรุ่งนี้พรุ่งนี้กินน้ำพริกครับ
อันอันนี้คือกินวันนี้ป่ะหรือว่ากินพรุ่งนี้
กินวันนี้ พรุ่งนี้กินน้ำพริก
ฮะกินแต่น้ำพริก
พรุ่งนี้กินนะเพื่อนมาม่า
ครับตอนนี้ ตอนนี้เวลากี่โมงอะ
สิบสี่ศูนย์สองสิบหกศูนย์สอง
สิบหกศูนย์สอง สี่โมงนะครับ เรากำลังจะเดินไปชมวิวพระอาทิตย์ตกดินที่ ยอดเลอปอเฮอนะครับห่างจากแคมป์เขาบอกประมาณประมาณกี่เมตรนะ
สามร้อยเมตร
สามร้อยเมตรแต่ว่าเป็นการดันเนินขึ้น ชันๆนะ เราจะเดินไป ก็
รอดู
แบกกล้อง อันไม่ไปไม่ไปดูวิว
ไปครับไป
ไปใช่ไหม
ไม่ครับเดี๋ยวผมบล็อกอะไรครับเปล่าเดี๋ยวไปดูเลย
นายสู่ขิต
โอเคโอเคนะครับนายสู่ขิตนะครับ
โอเค อ่ะ เราเดินไปนะครับ เอ้ยต้องใช้ไม้ป่าวะ
ใช้ก็ดี
โอเค
ก่อนนะขึ้นมาก่อนนะนะ ไม่ได้แล้ว มันเรื่องจริง วันนี้มันค่าย
เดี๋ยวให้ดูนะว่าเราต้องขึ้นยอดสูงแค่ไหน นู่นใช่ไหมเราขึ้นยอดนู้นปะ
ป๊าด
<laughs> ใช่ปะวะ
โอ้โห ไม่ธรรมดาละ เป็นร้อย
โอ้มันมีหลายเพจเลย
เป็นร้อยทั้งลาน
แซงเลยค่ะ
โอ้ ให้ดูนี่ แค่ตรงนี้ก็สวยแล้วนะ ดู แค่ตรงนี้ก็ดีแล้วนะ เอวเคสจริงๆ
จากจุดตั้งแคมป์มาอย่างจุดชมวิวเนี่ยมันระยะทางแค่สามร้อยเมตรก็จริงแต่เป็นสามร้อยเมตรที่ดันเนินอย่างชันจนรู้สึกเหมือนว่าไกด์คุณหลอกดาวหรือเปล่า
เราเราต้องขึ้นนู้นปะ
ไม่ไม่ไม่
นึกว่าเราจะขึ้นนู้นไอ้ที่เราจะมาคือแค่นี้เหรอ
นี่
โอ้โห ทำไมเราไม่ขึ้นนู่น นึกว่าเราจะไปนู่น
อุ้ย ที่ไปอยู่ฝาหม้อเลยเหรอ
ฝาหม้อ อ๋อ นี่คือฝาหม้อ
ใช่
ถ่ายรูปตรงนั้นน่าจะสวยนะ
มีสองหม้อมีหม้อนี้กับหม้อนี้ มีหม้อใหญ่
ก็คือเราจะอยู่ตรงนี้รอใช่ไหม
จะขึ้นไปก่อนก็ได้
ท้องฟ้ากว้างไกลเธอว่าไหม อ่านี่ มีคนยืนอยู่บน ยอดนู้น แต่ว่า ความจริงออกเขาบอกว่ามันมีทางขึ้นไปบนยอดนู้นนะ
นี่ตูดู
นู่น
เมื่อกี้นี้คนยืนอยู่ตรงนั้นนะ
นั่นไง
ขึ้นตรงนี้ได้อะ
ใช่ก็พี่เสือเขาบอกเขาจะพาไป
เฮ้ย มีคนอยู่ตรงนู้น
ก็ถึง
จุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดินและเขาเลอเปอเฮอเป็นแนวสันเขายาวๆแคบๆที่เป็นผาทั้งสองด้าน บนความสูง หนึ่งพันห้าร้อยสิบ เมตรเหนือระดับน้ำทะเลนี้ แม้ว่าผมจะมีเพื่อนแปลกหน้าอยู่รายล้อมรอบตัวมากมาย แต่พอมาถึงณจุดนี้ถึงปลายทางของการเดินทางวันที่สอง มันก็ทำให้ผมกลับมานึกถึงพี่ชายและเพื่อนแก๊งเดินป่าของผมอีกครั้ง ภาพคุ้นชินที่มักจะมีพวกเขาอยู่ตรงนี้ทุกครั้งที่ออกมาอยู่ร่วมกับธรรมชาติ มันก็รู้สึกเหงาหน่อยๆที่เราไม่ได้มาเสพบรรยากาศตรงหน้าร่วมกัน แต่สิ่งที่ผมทำได้มากที่สุดก็คงเป็นการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเสพบรรยากาศ แล้วค่อยไปถ่ายทอดให้พวกเขาได้ฟังกันภายหลัง เหมือนอย่างที่คุณทุกคนกำลังดูและฟังอยู่ในตอนนี้
เดี๋ยวพี่จะลงแล้ว
กลับตอนไหน
โอเค เราจะขึ้นตรงนี้กันนะครับ มันชันอ่ะ น่าจะชันอยู่นะเนี่ย ชันอยู่นะเนี่ย เราขึ้นได้เพราะเรามีสกาป้าลัสมิทูนะครับนี่ ของพึ่งรองเท้าเนี่ย ได้ปะนะ เดี๋ยวถึงยอดแล้วบอกต้องใช้สองมือ อุ้ยเชี่ย ขึ้นมาทำไม
แต่มาเต็มแล้วน่ะ
บอกให้ stop เลย
ได้อยู่เบียดเบียดกัน
ไม่มีที่ถ่ายรูปแล้ว
แต่ว่าตรงนี้ถ่ายรูปสวยที่นั่ง
โอ้ยหลัง
เออนั่งก่อน
หอบเลย เราไปหินก้อนนั้นได้ปะ เนี่ย
มีแค่ตรงนี้เลย เต็มแล้ว
เต็มแล้วเต็มแล้วแล้วไงอ่ะ